ค่ะ กราบสวัสดีเอฟซีทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้นะคะ ก็จะมีแนวทางต่องวดของแอดเองค่ะ ก็คือแนวทางต่องวดของแอดในงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 68 นะคะ พี่น้อง งวดหว่างหั้นแนวทางของแอดกะบ่เข้าพี่น้อง แต่คันเอาบ้านเลขที่ลงนำเนาะพี่น้อง เกือบเข้าสามโต แค่กลับหัว จะเข้าสามตัวโต๊ดนะคะพี่น้อง แต่ว่าแอดก็บ่ได้เอาบ้านเลขที่ลงนะคะ งวดหว่างหั้นนะค่ะ ก็คือบ้านเลขที่ของแอดมัน 360 เนาะค่ะ เลขออกสามโตก็คือ 309 นะคะพี่น้อง แต่ก็บ่เข้าก็ว่าบ่เข้าอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าเสียดายนะคะ ที่ว่าบ่ได้เอาเลขบ้านลง คันเอาลง คันกลับหัว มันจะได้สามตัวโต๊ดนะ แอดก็เลยเสียดายพี่น้อง เพราะว่า 6 กับ 9 มันเป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะ คันแม่นเอาลงก็จะเข้าสามตัวโต๊ด กลับหัวลงแหมค่ะพี่น้อง เอา แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ เข้ามาหกงวดแล้วนะคะพี่น้อง เข้ามาหกงวด ก็เพิ่งจะหลุดหว่างวันที่ 1 เอ้ย 16 พฤษภาคม 68 นะคะพี่น้อง เข้าตั้งหกงวดเนาะค่ะ ความฝันของแอดก็ได้ ก็ขอคนละไลค์คนละแชร์นะคะ ให้กับช่องน้อยๆ ของสงกรานต์เหมือนเดิมละค่ะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะคะ ให้หาตัวเลขนะคะพี่น้อง คือหว่างหนึ่งหั้นมันบ่ค่อยฝัน ฝันก็บ่นิ่ง ฝันก็บ่เที่ยงพี่น้อง เพราะว่ามันยากนำแม่ป่วยนะคะ แม่ก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะพี่น้อง แต่ว่าก็เสียดายอยู่ดอกพี่น้อง ที่แอดลงไป เลขคุ ก้นคุของคุณยาย ของแม่ที่ตายเนาะค่ะ ตกลงมานะ เห็น 160 แหมพี่น้อง ที่จริงแล้วนะ มันอาจจะเป็น 90 ก็ได้ 09 ก็ได้เนาะ แต่ว่าแอดลงหลายโต แอดก็เลยบ่ได้เว้าว่าให้กลับหัวเอาเด้อเนาะค่ะเนาะ มันหลายโตโพด รวมคลิปนะคะ มันบ่ได้จัดสรรปันส่วน เทิงมันจ่อเนาะค่ะเนาะ มันจ่อ มันจ่อมื้อจ่อวันเลขออก ก็เลยรวมคลิปเลย มันก็เลยบ่ละเอียดพี่น้อง มันเลยบ่ละเอียดปานใด เพราะว่าเห็นอยู่ในตาของแอดนี่ล่ะ เห็นน่ะ เป็น 60 1 นี่มันอยู่ทางเทิงดอก แต่ว่าเอาให้ เอฟซีเบิ่งก็สิบ่เห็นดอกค่ะ เพราะว่าแอดมาเปิดเบิ่งแล้ว มันบ่เห็นชัดนะคะ เพราะว่าขยายบ่ได้นะคะ มันก็เลยเห็นส่ำนั้นนะคะพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยนะคะ แต่ว่าลงไว้อยู่ 160 ที่จริงมันจะเป็น 90 ก็ได้ค่ะพี่น้องเอ้ย นั่นล่ะ ก็ความผิดพลาดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันลงรวมกัน เลยบ่ละเอียดปานใด เอา ก็เข้าเรื่องเข้าราวเนาะค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยที่เว้าหลายเนาะค่ะ เฮาก็อยากได้เวล่ำเวลานะคะพี่น้อง เฮาก็เลยเว้าไป แต่ว่าอาจารย์ทุกอาจารย์ หรือว่าคุณยายทุกคุณยาย ก็เดี๋ยวจะทยอยตามให้เด้อค่ะ มีเอฟซีเพิ่นทักมาว่าให้ตามพ่อผู้หนึ่งก็คือพ่อเพิ่นมาใหม่นะคะ พ่อนายนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อค่ะ จะตามเพิ่นอยู่ค่ะพี่น้อง เพิ่นให้ 0 พี่น้อง เด่น 0 ก็มาของเพิ่นอีหลี แต่เพิ่นจับคู่ให้ขึ้นแต้มหนึ่งนะคะ เพิ่นจับให้ 80 มันก็ขึ้น 90 09 เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นเลยว่าให้ตามให้แน่ เดี๋ยวจะไปตามให้ค่ะ เอาพี่น้อง แล้วก็ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง ห่าลางเทื่อก็เว้าเพลิน ก็ตีเลขไปนำ เพิ่นว่าอย่าฟ้าวตีเลข ห่าลางเทื่อก็ตีไปนำค่ะพี่น้อง มันก็บ่รู้ว่ามันเว้าไปจั่งใดล่ะ มันก็หลงตีไปนำ ก็ขอโทษขออภัย เอา คลิปนี้ก็เป็นความฝันของแอดเด้อค่ะพี่น้อง ความฝันของแอดต่องวดนะคะ ฝันต่องวดก็ฝันทรงดีๆ อยู่ดอกค่ะพี่น้อง ฝันเบิ่งหนึ่งหั้นนั่น มันบ่เชิงฝันดีเนาะค่ะเนาะ มันบ่เชิงฝันดี มันฝันไปเกี่ยวกับน้า ก็เกี่ยวกับอิหยัง มันก็เลยเป็นว่าเลขเลยบ่เข้าพี่น้อง เลขเลยบ่เข้า ลัทธิของแอดนี่มันจะคันฝันดีนะ เลขนะจะเข้านะคะ บ่เข้าตัวหนึ่งก็เข้าตัวหนึ่ง แต่งวดนี้เป็นฝันดีๆ ค่ะพี่น้อง งวดวันที่ 1 มิถุนายน 68 นี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แอดก็ได้ฝันค่ะ ฝันสองเทื่อนะคะ ในคืนเดียวกันพี่น้อง ฝันสองเทื่อในคืนเดียวกันก็คือฝันไปเก็บเห็ดแหมพี่น้อง กะขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ความฝันมักกะจัดขัดกะผ่านนะคะ เฮาก็บ่รู้ว่าเลขจะออกตัวใดนะคะพี่น้อง ก็คือ ฝันว่าไปเก็บเห็ดพี่น้อง ไปเก็บเห็ด เก็บเห็ดนี่มีแต่เห็ด เห็ดกอ เห็ดหน้าแหล่ หน้ามุมไปจั่งซี้แหมพี่น้อง ไปเก็บเห็ด ฝันสั้นๆ หนึ่งเด้ค่ะ ฝันบ่ยาว แต่ว่าฝันสองเทื่อ ฝันสั้นๆ ไปเก็บเอาเห็ด เห็ดมันจะเป็นจี พองามๆ นี่ เห็ดเป็นจี เป็นจี พองามๆ แหมพี่น้อง เป็นจีเห็ดว่าซั่นว่า เห็ดบ่บานเด้ เป็นจีเห็ด จีเห็ดหน้าแหล่ จีเห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้ามุมไปจั่งซี้แหมค่ะ นี่ล่ะ ไปเก็บเอาเห็ด ก็เลยตีได้ แอดก็เลยจะตีนี่ล่ะค่ะ แต่เก่าเห็ดมัน แต่เก่ามันจะออก 35 กันไว้เด้อค่ะพี่น้อง 35 นี่กันเด้อค่ะ ตัวกันเด้อค่ะนี่ 35 แต่ว่าแอดก็ตีอยู่ดอก แอดตี จีเห็ด จีกะ 7 พี่น้อง จีกะ 7 เห็ดกะ 5 แอดก็เลย เห็ด 5 เห็ด 6 แอดก็เลยตี 75 76 พี่น้อง กันไว้ 35 พี่น้อง นี่ล่ะ หรือว่าอายุแม่จะมาออกงวดนี้ ก็อย่าถิ่มอย่าป๋าเด้อค่ะ คาเทื่ออายุแม่กับบ้านเลขที่เพิ่นน่ะ 176 นะคะ มาออกงวดนี้ก็บ่ฮู้จักนะคะพี่น้อง ก็เลยตีค่ะ มันเข้าเลขบ้านกับเลขอายุเพิ่นพอดีเลยค่ะ 75 76 เด้อค่ะพี่น้อง ส่วนบ้านเลขที่ของแอดน่ะก็ 360 เด้อค่ะ บ่ไปไสมาไส เลขวนเวียนอยู่แต่นี่ แต่เลขบ้านแอด หว่างหั้นก็กลับหัว 360 ค่ะ เลขบ้าน แยกแยะเอาเด้อค่ะพี่น้อง ตัดเล่นเอา จะเป็น 36 หรือจะเป็น 60 หรือจะมา 90 อีกก็บ่จัก <laughs> แต่ว่า 76 6 กับ 9 ก็เป็นตัวเดียวกันเด้อค่ะพี่น้อง ตัดเล่นเอา หรือจะเป็น 30 ก็ได้นะคะ เลขบ้านของแอดก็เลยตัดเล่นเอาเด้อค่ะพี่น้อง ส่วนอายุแอดบ่เอาลงดอก มันบ่ออกพี่น้อง หรือว่าผู้ใดมักกะจัดเด้อ แต่ว่าแอดบ่เอาลง 54 ย่างเข้า 55 มันหลายโตโพดค่ะพี่น้อง บอกไว้ส่ำนี้นะคะ 54 ย่างเข้า 55 55 เต็มก็เดือนตุลาเนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ คือฝันรอบแรกค่ะ ฝันรอบสองพี่น้อง บัดนี้ ในคืนเดียวกัน มื้อคืนนี้ค่ะ คืนวันที่ 18 โอ้ มื้อคืนนี่วันที่ 18 มาหา 19 วะค่ะพี่น้อง คืนวันที่ 18 มาหา 19 เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ ฝันต่อเนื่องนี่ค่ะ ฝันไปเก็บเห็ดอีกคือเก่าพี่น้อง ฝันเทื่อสองก็ยังไปเก็บเห็ดอีกคือเก่าอยู่ หรือว่ามันคิดนำเห็ดโพดนะ บ่คิดนะ แต่เขาก็ซื้อมาให้กินอยู่ล่ะค่ะ เห็ดก็เลย เห็ดเผาะ มื้อคืน มื้อวานนี่บ่แม่น มื้อคืนนี่ กินแต่มื้อวานนี่ค่ะ แกงเห็ดเผาะ ฝันว่าไปเก็บเห็ดเผาะพี่น้อง ไปเก็บเห็ดเผาะ อยู่ข้างถนนพะนะ แปนๆ อยู่ข้างถนน สมมุติถนนอยู่จั่งซี้เนาะค่ะ เก็บอยู่ข้าง ใต้ถนน ข้างถนน แม่พี่น้อง นี่ล่ะ ไปเก็บเห็ดเผาะพะนะ ได้อยู่ดอกจักประมาณจักสามดอก สี่ดอก สามดอก สี่ดอก นี่ล่ะ อยู่ประมาณนี้ล่ะ สามไข่ อยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ สองสามไข่ เอาขึ้นมาเบิ่ง เอา แม่นเห็ดเผาะอยู่บ่ ว่าซั่นว่า เลยเอาขึ้นมาเบิ่ง เอา แม่นอยู่พะนะ เป็นอันไข่ใหญ่มันสิประมาณสามไข่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ไข่ใหญ่มัน สามไข่นี่ล่ะ ก็เลยเอาเห็ดเผาะกับมันไข่เนาะ มันเป็นศูนย์ๆ มันเป็นมนๆ เนาะ แอดก็เลยเอาสามไข่ ก็เลยเอา 30 พี่น้อง 30 กับ 50 เห็ดก็ 5 50 60 ก็อยู่บ้านเลขที่แล้ว แอดก็ให้เพิ่นตัดเอาอยู่บ้านเลขที่เลยค่ะ 60 เด้อ มันสิมาอีกอยู่บ่ค่ะพี่น้อง มาแล้วเทื่อหนึ่งแล้ว มาแล้วบ่แม่นเทื่อหนึ่งดอก ในปีนี้มาสองรอบแล้ว มาได้บุ นี่ล่ะค่ะ แอดก็เลยเอา แต่ว่าแอดคิดว่าเป็นลางพี่น้อง เป็นลาง หรือว่าจะซื้อบนก็ได้คือกันเด้อค่ะเด้อ เฮาก็กันอยู่แล้วเนาะ บนลาง แต่ว่ามันอยู่ข้างถนน อยู่ทางใต้หนทางแหม ทางใต้ทาง แอดก็เลยคิดว่ามันจะอยู่ล่างแหมพี่น้อง 30 50 แอดเลยตีได้สองตัวนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แอดก็เลยมัก 30 อยู่ดอกค่ะพี่น้อง เลยเน้น เน้น เน้น 30 ล่างเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อบนไว้นำนะคะ กันบนไว้นำ เน้นตัวเดียว นี่ล่ะค่ะ เน้นหางเดียวนี่ล่ะ 30 นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันไปตรงกับบ้านเลขที่พอดีนะคะ บ้านเลขที่ก็ 360 เหลือ 30 พี่น้อง 60 ออกไปแล้ว 60 กลับกลายไปเป็น 90 09 วังหนึ่งหั้น ออกจักว่าจักรอบ เหลือ 30 ค่ะพี่น้อง มันไปตรงกับเลขบ้านพอดี นี่ค่ะ ขอสรุปนะคะ นี่ก็คือเลขของแอดสงกรานต์นะคะ งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 68 ค่ะพี่น้อง โชคโชคหมานหมานนำกันเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง มักกะจัด ขัดกะผ่านนะคะ คลิปนี้ก็ฝากเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาค่ะ โชคโชคหมานหมานนำกันค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ